โจทย์ข้อนี้หาคำตอบได้โดยอาศัยคุณสมบัติของอัตราส่วนที่เท่ากัน ก่อนจะทำโจทย์ลองกลับมาทบทวนก่อนว่าคุณสมบัติของอัตราส่วนที่เท่ากันนั้นคืออะไร อัตราส่วนหนึ่งต่อสองหมายความว่าเลขตัวหลังเป็นสองเท่าของเลขตัวหน้า ถ้านำตัวเลขเดียวกันคูณตัวหน้าและตัวหลังของอัตราส่วน จะเป็นเลขอะไรก็ได้ขอให้เป็นเลขเดียวกัน ผลคูณที่ได้มาจะมีความหมายเหมือนเดิม ก็คืออัตราส่วนที่เกิดจากการคูณคือสองต่อสี่ ความหมายยังเหมือนเดิมคือตัวหลังเป็นสองเท่าของตัวหน้า อัตราส่วนหนึ่งต่อสองจะเท่ากับสองต่อสี่ ถ้าตัวที่ไปคูณตัวหน้าและตัวหลังเป็นเลขตัวเดียวกัน ถ้ามีอัตราส่วนสองอัตราคือหนึ่งต่อสองกับสองต่อสี่ ถ้าอัตราส่วนสองอัตราส่วนนี้เท่ากัน จะมีคุณสมบัติว่าผลคูณคู่ในคือสองคูณสองเท่ากับสี่ จะเท่ากับผลคูณคู่นอกคือหนึ่งคูณสี่เท่ากับสี่ ถ้าผลคูณคู่ในเท่ากับผลคูณคู่นอกแสดงว่าอัตราส่วนทางซ้ายเท่ากับอัตราส่วนทางขวา คุณสมบัตินี้สามารถนำไปเช็คอัตราส่วนที่ไม่เท่ากันได้ด้วยหนึ่งต่อสองหมายถึงตัวขวาเป็นสองเท่าของตัวซ้าย ถ้าคูณตัวซ้ายและตัวขวาด้วยตัวเลขที่ไม่เท่ากัน คูณตัวซ้ายด้วยสองคูณตัวขวาด้วยสามอัตราส่วนที่เกิดจากการคูณจะมีความหมายไม่เหมือนเดิมสองต่อหกจะมีความหมายไม่เหมือนหนึ่งต่อสองเพราะตัวเลขที่คูณเป็นคนละตัวกัน ถ้ามีอัตราส่วนสองอัตราส่วน ต้องการทดสอบว่าสองอัตราส่วนนี้เท่ากันหรือมีความหมายเหมือนกันหรือไม่ สามารถใช้คุณสมบัติของผลคูณคู่ในกับผลคูณคู่นอกมาตรวจสอบ ถ้าผลคูณเท่ากันแสดงว่าอัตราส่วนสองอัตราส่วนนี้มีความหมายเหมือนกัน ถ้าผลคูณไม่เท่า แสดงว่าอัตราส่วนสองอัตราส่วนนี้มีความหมายไม่เหมือนกัน ผลคูณคู่ในคือสองคูณสองได้สี่ ผลคูณคู่นอกหนึ่งคูณหกได้หก สี่ไม่เท่ากับหกแสดงว่าอัตราส่วนทางซ้ายไม่เท่ากับอัตราส่วนทางขวา โจทย์กำหนดให้อัตราส่วนทางซ้ายเท่ากับอัตราส่วนทางขวา แสดงว่าผลคูณคู่ในจะเท่ากับผลคูณคู่นอก ผลคูณคู่ในคือสองคูณสิบแปดได้สามสิบหก ผลคูณคู่นอกคือ x บวกหนึ่งคูณยี่สิบเก้า กระจายยี่สิบเก้าเข้าไปในวงเล็บ ยี่สิบเก้าคูณ x จะได้ ยี่สิบเก้า x ยี่สิบเก้าคูณหนึ่งได้ ยี่สิบเก้า โจทย์กำหนดให้อัตราส่วนทางซ้ายเท่ากับอัตราส่วนทางขวา แสดงว่าเราจะได้สมการว่าผลคูณคู่ในเท่ากับผลคูณคู่นอก สมการที่ว่าคือ ยี่สิบเก้า x บวก ยี่สิบเก้า เท่ากับ สามสิบหก แก้สมการนี้เพื่อหาค่า x ย้าย ยี่สิบเก้า ไปทางขวาเปลี่ยนจากบวกเป็นลบ สามสิบหก ลบ ยี่สิบเก้า จะได้ เจ็ด ย้าย ยี่สิบเก้า ไปทางขวาเปลี่ยนจากคูณเป็นหาร x เท่ากับ เจ็ด ส่วน ยี่สิบเก้า